สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะพามาปลูกผักนะคะทุกคนมาทดลองปลูกผักนะคะ คือเมื่อกี้นี้นะคะ ไปตลาดนัดมาเนาะแล้วก็ไปซื้อผักมานะคะ ก็มีต้นหอม ผักชีลาวนะคะ แล้วก็มีผักกาดหอนะคะ เอามาแล้วก็เอามาตัดใบออกนะคะ ก็ให้เหลือประมาณนี้นะคะ ต้นหอมก็ประมาณ 2 นิ้วนะคะ ผักชีลาวก็ประมาณนิ้วครึ่งเนาะ แล้วก็ผักกาดหอมก็ประมาณนิ้วกว่าๆนะคะ ตัดเอาใบออก แล้วก็จะไปปลูกเลยนะคะ จะไปปลูกเลย อย่าเพิ่งไปแช่ตู้เย็นนะคะ เอาไปปลูกเลยเนาะ ซื้อมาก็ตัดใบออกนะคะ เดี๋ยวจะปลูกนะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้ว ตอนปลูกน่าจะไม่ได้ถ่ายให้ชมเนาะ เดี๋ยวไปชมตอนเช้าพรุ่งนี้นะคะ ค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่ได้ปลูกให้ดูนะคะ แต่พอดีว่าเอามาปลูกดีกว่าเนาะ มาปลูกให้ดูเลย ตอนนี้ยกกระถางเข้ามาข้างในแล้วนะคะ เอาเข้ามาข้างใน แล้วก็มีดินพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนกับมีต้นผักเล็กๆขึ้นมาสีเขียวๆ กระถางนี้คือปลูกต้นคะน้าไว้นะคะ แต่ว่าไม่ขึ้น แต่ว่าเหมือนกับเห็นสีเขียวๆเล็กๆเนี่ย ไม่แน่ใจว่าใช่ต้นคะน้าหรือเปล่า แล้วก็จะปลูกตรงที่ไม่มีต้นนะคะ ปลูกไว้ริมๆ ปลูกไว้ริมๆนะคะ จะเอาต้นหอมปลูกไว้ริมๆ เอาต้นหอมปลูกไว้ก่อน นี่เลยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ กดดินแน่นๆนะคะ กดแน่นๆ ดินร่วนมากเลยค่ะ ใช้นิ้วกดลงไปก็ได้ ดินร่วนมาก นี่นะคะ ได้2ต้นนะคะ ต่อไปก็เป็นผักกาดนะคะ ผักกาด ไม่รู้ว่าเขาจะติดรากออกมาไหม จะมีรากงอกออกมาไหม ลองดูนะคะ ลองดู บางคนเขาเอาไปแช่ก่อน ไปแช่น้ำไว้ ไปแช่น้ำแล้วให้รากออกก่อนนะคะ แต่ว่าจะลองมาปลูก เราจะลองมาปลูกแบบไม่ต้องแช่น้ำ อันนี้เป็นต้นผักชีลาวนะคะ ลองดู <laughs> ทดลองค่ะ ทดลอง ทดสอบ นี่มีต้นผักสีเขียวๆขึ้นมา เป็นต้นคะน้าหรือเปล่า เบบี้คะน้านะคะ ทดลองดูค่ะทุกคน เผื่อขึ้นมาเนาะ เผื่อขึ้นนะคะ ทดลอง ไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ ปลูกไว้ในกระถางเดียวกัน ติดตามตอนต่อไปนะคะ ปลูกผักไว้กินเองค่ะ ปลูกผักในกระถาง ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนล ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นการปลูกผักแบบง่ายๆนะคะ คอยมาชมตอนต่อไปนะคะว่า ผักชีระหว่างผักชีลาว ต้นหอมแล้วก็ผักกาดหอนะคะ ว่าอันไหนจะขึ้นมาก่อนนะคะ จะงอกขึ้นมาก่อนเนาะ เดี๋ยวจะพาชมเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ